สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟเปิ้ลกับคุณอาร์ตค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่อุ๋ยครับครับผม
เป็นสัปดาห์ที่ 5 นะคะโอ้โห
ครับผม
มาที่นี่นะคะ แต่ละสัปดาห์ก็ต้องเซอร์ไพรส์กับเมนูที่นี่นอกจากอร่อยแล้วนะคะ
โอ้ครับ
ยังได้ ไอเดียดีๆ ไปจัดจานทำเองที่บ้านด้วยนะคะวันนี้ก็เป็น
ฮะ ขอบคุณมากครับ
signature ของร้านเป็นเมนูอะไรคะ
ก็คือเป็นเต้าหู้หมูหยองไข่เยี่ยวม้าครับ
โอ้โห เรียกว่าครบเครื่องเรื่องของคนจีน <laughs> เมนูอาหารจีนนะไข่เยี่ยวม้าหมูหยองแล้วก็เต้าหู้โอ้โหฟังดูแล้ว
ครับเต้าหู้
คุณผู้ชมคงงงกับอุ๋ยด้วยใช่ไหมคะว่าจะเข้ากันยังไง คือตอนแรกที่ตอนนั้นที่พี่ชิมตั้งแต่เทปแรกนะโหรู้สึกได้ว่าแบบตายแล้วคิดได้ยังไงเนอะคิดเก่งมากๆเลยนะคะใครเป็นคนคิดเอ่ยเมนูนี้
ครับ ฮะ ฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นของพี่อรันงามชัยศิริคือแกจะเป็นคนชอบทานอาหารไต้หวันมาก
อืม
และอันนี้เองเนี่ยคือตอนแรกผมได้ชิมเอ้ยได้เห็นตัวอาหารผมบอกเอ๊ะมันจะเข้ากันยังไงยังงงๆ
อ่า เออนั่นน่ะสินะคะ
แต่พอได้ทานเข้าไปเป็นหนึ่งเมนูที่ผมต้องทานบ่อยมาก
อ๋อ
เต้าหู้ป๊อปคอร์นแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็ลาบเป็ดที่แบบว่าอื้อหือ
ชอบ love สุดๆเลยนะ
ถามได้เลย
love สุดๆนะคะเอาละค่ะใครที่แบบอยากจะแวะมาทานเต้าหู้ไข่เยี่ยวม้าหมูหยองเออเนาะต้องแวะมาที่ร้านหยินหยางมีที่นี่ที่เดียวเนาะงั้นเราไปจดส่วนผสมกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาวิธีทำกันค่ะ
<laughs> love มากครับ ฮะ ครับผมฮะ ได้ครับ
งั้นเรามาเริ่มเลย
ฮะ
เชฟเปิ้ลคะ
แล้วเดี๋ยวรบกวนพี่อุ๋ยเติมน้ำให้หน่อย
ค่ะหัวใจหลักของก็คือต้องมีน้ำซุปด้วยนิดนึงนะคะซึ่งวันนี้นี่เราจะใช้น้ำอัลคาไลน์เช่นเคยค่ะเป็นน้ำที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะนอกจากที่จะใช้ดื่มแล้วเรายังมาทำเป็นอาหารได้เพราะว่าน้ำอัลคาไลน์เนี่ยมีอนุภาคเล็กมากๆมากๆมันจะแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของร่างกายทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยได้รับน้ำแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราสดชื่น
ครับผม ครับ ครับ อืม
เรามาขั้นตอนการทำเลย
เริ่มด้วยน้ำก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมอะนะครับตัวนี้เป็นหัวใจหลักเลยครับเพราะว่า
อืม
มันจะทำให้ทั้ง3อย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไข่เยี่ยวม้าเองเต้าหู้แล้วก็หมูหยองเนี่ยมันสามารถกลมกลืนกันได้ครับในหนึ่งคำ
อ๋อแล้วนี่อะไรเอ่ยกระเทียม
กระเทียมสับ
นี่ก็จะได้เนื้อกระเทียมที่แบบว่าเข้มข้นเลยเนาะ
ฮะ
เป็นเนื้อเคี้ยวกันเป็นแบบว่าสะใจเลย
คือจริงๆมันจะเหมือนแบบว่ากระเทียมยังสดอยู่
ค่ะ
ฮะใส่พริกนะครับ
หมูแดง
อันนี้สร้างสีสัน
ค่ะ
แล้วก็ได้ลดความเผ็ดด้วยนะครับ
นิดนึงใช่ไหมคะ
ฮะนิดหนึ่งครับ
อันนี้เต้าหู้
ฮะ
เราต้องเอาไปนึ่งก่อนอะไรไหมคะ
อันนี้เรานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เป็นเต้าหู้นึ่งแล้วนะครับ
นึ่งแล้ว
ครับ จะเห็นได้ว่ามีความเป็นหยินหยางด้วยนะครับคืออะไรเอ่ยคือตัวเต้าหู้เนี่ยสีขาว
อ๋อ ขา วอันนี้ก็จะสีน้ำตาล
ซอสเป็นสีน้ำตาลใช่ครับ
หมูหยอง
เมนูง่ายๆแต่พูดได้เลยว่ารสชาติถูกปากแน่นอนครับใส่ถั่วนิดนึงถ้าคนชอบถั่วมากก็คือโรยเยอะๆก็ได้ครับ
ง่ายเนาะ เม็ดมะม่วง
อร่อย ใช่ฮะ
เสร็จแล้วเต้าหู้ไข่เยี่ยวม้าหมูหยอง
ใช่ครับผม
ง่ายสุดง่ายเลย
ครับ
ก็ใครอยากมาทานแบบ original นะคะก็แวะมาเวียนมาได้ที่ร้านหยินหยางนะคะให้คุณอาร์ตแนะนำนิดนึงค่ะชื่อร้าน
ครับ ครับผม ได้ครับ ร้านหยินหยางเราอยู่ที่ห้างเซ็นนะครับชั้นหนึ่งนะครับอยู่ตรงโซนเครื่องสำอางมาทาง BTS ก็ง่ายนะครับหรือว่าจะเข้าจากทางเซ็นทรัลเวิลด์เลยก็ได้หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับที่เบอร์
ค่ะ
021010999 หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้นะครับ info@yinyangbangkok.com Instagram ก็คือ @yinyangbkk นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะโอ้โหวันนี้นะคะก็5 สัปดาห์เนอะที่เราอยู่ด้วยกันนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยทั้งเชฟเปิลแล้วก็คุณอาร์ตด้วยที่อุตส่าห์แบบ
โอ้ ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยครับที่ให้โอกาสเราแล้วก็ช่วยแบบว่าสนับสนุนกับทางร้านด้วยนะครับ
ค่ะก็ด้วยความยินดีนะคะก็ได้เมนูเด็ดๆนะคะที่พี่แบบว่าได้แวะมาทานที่นี่แอบเอาไปทำทานเองด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับโอ้ยินดีมากๆครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่อุ๋ยครับขอบคุณด้วยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเวลาในรายการเราหมดลงแล้วนะคะก่อนจากกันนะคะอุ๋ยก็ฝาก Living Tip ทิปดีๆเพื่อสุขภาพไปให้คุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันแล้วอุ๋ยคุณอาร์ตและเชฟเปิ้ลคงต้องลาคุณผู้ชมตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ